ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ สำหรับร้านป้าคำใสนะครับ ช่วงหลังบ่ายโมงนะครับ ก็มีเอฟซีนะครับ มาอุดหนุนเสื้อผ้านะครับ วันนี้สองตัวนะครับ เอฟซีมาจากทางอยุธยานะครับ อยุธยาดินแดนบ้านเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ ร้านถ่ายรูปนะครับ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ของจิมมี่เรื่องจริงนะครับ จิมมี่เรื่องจริง รับสนใจนะครับ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็เชิญนะครับ ติดต่อนะครับ ร้านจิมมี่เรื่องจริงนะครับ ไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ ช่วงหลังบ่ายโมงนะครับ ก็จะมีลูกค้านะครับ มาทานน้ำแข็งใสนะครับ ไม่ขัดสนนะครับ สำหรับร้านน้ำแข็งใสนะครับ หวานเย็นอร่อยนะครับ มีท็อปปิ้งให้เลือกมากมายนะครับ ขนมหวานรวมมิตรนะครับ สามารถนะครับ ทานได้ นั่งทานได้ สบายสบายนะครับ วันนี้รายการนะครับ เมนูวันนี้นะครับ รายการน้ำแข็งใสครับ ใส่สามอย่าง 20 บาทนะครับ ขนมหวานถ้วย 25 บาทนะครับ อันนี้ก็ร้านเสี่ยเส้นนะครับ ไม่ใช่เสียเส้นนะครับ ร้านเสี่ย ร้านเสี่ยเส้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับ ไม่ใช่เสียเส้นนะครับ เสี่ย นี่นะครับ ตัวหนังสือใหญ่นะครับ ก็จะมีเส้นหลายอย่างนะครับ จะเป็นไวไวนะครับ จับจับนะครับ จับจับ อะไรเนาะ จาระมีนะครับ สนใจก็ทานได้นะครับ ต้องการใส่ไข่ มันก็รับเสี่ยเส้นนี้มีแต่อย่างเดียวนะครับ โอ้ วันนี้มาดูหลังเที่ยง
บรรยากาศ
หลังบ่ายโมงนะครับ สำรวจลูกค้าหลังบ่ายโมงนะครับ นะครับ นี่ก็เดือนหงายนะครับ วันนี้เดือนหงาย ไม่ร้อนนะครับ วันนี้นะครับ นี่ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ร้านเสือพาไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับการอุดหนุนนะครับ จากลูกค้านะครับ ล้นหลามเสือพาไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านคุณอนุวัฒน์ครับ นี่นะครับ คุณอนุวัฒน์นะครับ มีก๋วยเตี๋ยวเรือรถหลายอย่างนะครับ หลายอย่างนะครับ สั่งซื้อสั่งหาได้นะครับ นี่นะครับ จบ อันนี้ร้อนนะครับ ร้อน นี่ครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ ถึงจะร้อนนะครับ เอฟซีของเรายังมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่เกี่ยวกับร้อนหนาวนะครับ นะครับ เพราะแรงศรัทธานะครับ จากองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ รูปถ่ายนะครับ ติดไว้นะครับ นี่ครับ นะครับ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกครับ อันนี้ก็จะเป็นนางรำนะครับ สี่หมู่บ้านนะครับ นางรำสี่หมู่บ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ สำหรับภาพนะครับ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะครับ นานครั้งหนึ่งนะครับ กาลครั้งหนึ่งเราเคยเดินทางมาที่นะครับ ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ นี่นะครับ นะครับ สำหรับบรรยากาศนะครับ ตอนกลางวันนะครับ นี่นะครับ FC ของเราก็ยังมานะครับ ไม่ขาดสายนะครับ มาตลอดนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ก็เข้ามาลานปู่ก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนนะครับ เสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นชุดภูไทย เสื้อผ้าถุงภูไทยนะครับ เสื้อผ้าถุงกางเกงกระโปรงนะครับ ลายมัดหมี่ ลายผ้าขาวม้านะครับ แล้วก็ผ้าถุงสีสดสวยทันสมัยนะครับ ผ้าสไบนะครับ ผ้ามัดผม สามารถนะครับ สั่งซื้อสั่งหาติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0965036341 นะครับ แอดไลน์ก็ 0965036341 นะครับ เลขโทรศัพท์ก็ 0965036341 นะครับ สำหรับนะครับ คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นะครับ ชมบรรยากาศทั่วไปนะครับ ตัวนี้บรรยากาศทั่วไปนะครับ หลังบ่ายโมงนะครับ บรรยากาศหลังบ่ายโมงนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศหลังบ่ายโมง อันนี้ก็จะ FC มาจากทางอยุธยานะครับ ทางผักไห่อยุธยานะครับ นะครับ ผมก็ไม่เคยไปหรอกนะครับ อยุธยา ได้ยินแต่ชื่อนะครับ เคยไปครั้งหนึ่งนะครับ นานมาแล้ว แต่ไปไม่ถึง ไปถึงทางเข้าอยุธยานะครับ วังน้อย นี่นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ของเครื่องหมาย TP Skin ไม่ว่าจะเป็น TP Coffee TP Coco ทีบังทอน เบต้า คูแคน เจลอาบน้ำ เจลล้าง ครีมบำรุงผิวหน้า PT Skin เซรั่มนะครับ เสื้อปาริจิตนาคราชคอกลมหลากหลายสี หลากหลายไซส์นะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้นะครับ แล้วก็ยังมีเสื้อคอปกแขนยาวสีขาว คอปกแขนสั้นนะครับ แล้วก็ยังมีสินค้าที่ครับ คอยช่วยคอยติดตามลุงมาตลอด ก็จะมียาสีฟันสมุนไพรเจียมเฮิร์บนะครับ แล้วก็สมุนไพรวังไพรนะครับ มารีพีชบายรัชนี ลูทินแซดบายมั่งมีนะครับ สั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือรถคุณอนุวัฒน์ชาแนลนะครับ เราจะสั่งซื้อสั่งหาได้ที่ไหนก็โทรเข้าไปเลยครับ หมายเลขโทรศัพท์ 092791 นะครับ โทรไปได้เลยนะครับ ผิดนะครับ โทรศัพท์เมื่อกี้นี่ผิดนะครับ 0927947526 0985655266 063 2425644 และ 0923924458 นะครับ อย่าลืมนะครับ ในช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ท่านให้การอุดหนุนช่วยลุงช่วยป้าช่วยซื้อผลิตภัณฑ์ของนะครับ เครื่องหมายทีพีสกินนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ